ข้อ สิบสี่ นะคะ สาร X เป็นตัวทำละลายชนิดหนึ่ง มีค่า เค บี และ เค เอฟ เป็น หนึ่งจุดสอง และ สองจุดศูนย์ องศาเซลเซียสกิโลกรัมต่อโมลตามลำดับ และมีจุดเดือด แปดสิบ องศาเซลเซียส เมื่อละลายตัวถูกละลาย Q ซึ่งเป็นของแข็งและไม่แตกตัวเป็นไอออน หนัก ศูนย์จุดเจ็ดสอง กรัม ในตัวทำละลาย X แปด กรัม สารละลายนี้มีจุดเดือด แปดสิบจุดสามหก องศาเซลเซียส เมื่อนำสารละลายนี้ไปเติมตัวทำละลาย X ให้มีมวลของ X เป็น สอง เท่าของเดิมแล้วหาจุดเยือกแข็ง พบว่าสารละลายแข็งตัวที่ ลบ ห้าจุดห้า องศาเซลเซียส จุดเยือกแข็งของตัวทำละลาย X เท่ากับกี่องศาเซลเซียส จากข้อนี้นะคะ ที่น้องๆควรจะรู้ก็คือเรื่องสมบัติ colligative ค่ะ อ่า สมบัติ colligative คืออะไร สมบัติ colligative นะคะ ก็คือสมบัติของสารละลายนั่นเองสมมติให้เรามี อันนี้เป็น ถ้าให้เป็นน้ำนะคะ อันนี้ก็คือจุดเดือดอยู่ที่ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสใช่ปะ จุดเยือกแข็ง ศูนย์ องศาเซลเซียส คราวนี้ถ้าเราอันนี้เป็นสารละลาย จุดเดือดของมันเนี่ยจะสูงขึ้น ส่วนจุดเยือกแข็งจะลดลง อันนี้คือสมบัติของสารละลายนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือ เดลต้า ที บี ที่เกิดขึ้น หรือว่าจุดเดือดที่เปลี่ยนแปลงไป มันจะเท่ากับค่าคงที่ เค บี คูณกับความเข้มข้นเป็นโมแลล ส่วนข้างล่างนะคะก็คือ จุดเยือกแข็งที่เปลี่ยนแปลงไป จะมีค่าเท่ากับค่าคงที่หรือว่า เค เอฟ คูณกับความเข้มข้นของสารละลายเป็นโมแลลโอเคนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็มีสูตรแล้วว่า เดลต้า ที บี เท่ากับ เค บี คูณกับ M และ เดลต้า ที เอฟ เท่ากับ เค เอฟ คูณกับ M โจทย์ข้อนี้เขาบอกเอาไว้จากโจทย์ข้อนี้นะคะ เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยเขามีตัวทำละลาย X ใช่ไหม แล้วเขาบอกว่าเจ้าตัวทำละลาย X เนี่ย ตรงนี้บอกว่าเขามีตัวทำละลาย X แล้วก็ให้ค่า เค บี กับ เค เอฟ ของ X มานะคะ อันนี้เป็น เค บี ส่วนอันนี้คือ เค เอฟ แล้วเขาก็บอกว่ามีจุดเดือด นี่ให้จุดเดือดมาด้วยว่าเท่ากับ แปดสิบ เสร็จปุ๊บ เมื่อละลายถูก เมื่อละลายตัวถูกละลาย หรือว่าเอา Q มาละลายนั่นเอง เขาบอกว่าใช้ Q เนี่ย ศูนย์จุดเจ็ดสอง กรัม อันนี้คือ Q เนาะ เขาบอกว่าตัวทำละลาย X แปด กรัม อ่า อันนี้คือตัวทำละลาย X แปด กรัม สารละลายมีจุดเดือดเท่านี้ อ่า เพราะฉะนั้นจากข้อนี้นะคะ เราก็จะได้ว่า M ของมันหรือว่าโมแลเนี่ยก็จะเท่ากับตัวทำละลาย เขาให้หาเป็น หาเป็นอะไร เอาใหม่นะคะ สูตรของเราก็คือ เดลต้า ที บี เท่ากับ เค บี คูณกับ M คราวนี้ตอนนี้เรารู้ M ไหมคะ เราก็ไม่รู้ M เนาะ ปรากฏว่า เดลต้า ที บี เนี่ยจาก แปดสิบ กลายเป็น ศูนย์จุดสามหก แสดงว่ามันเปลี่ยนแปลงไป ศูนย์จุดสามหก ใช่ไหมคะ เค บี ก็คือ หนึ่งจุดสอง M ก็คือเราต้องหานะคะ จะได้ M เท่ากับเท่าไหร่ คิดเลข ฟึบ ก็คือ ศูนย์จุดสาม โมแลล แล้วเขาบอกว่านำสารละลายนี้ เมื่อนำสารละลายนี้ เมื่อนำสารละลายนี้ไปเติมตัวทำละลาย x ให้มีมวลของ x เป็น สอง เท่าของเดิม ถ้ามวลของตัวทำละลายเป็น สอง เท่า ความเข้มข้นก็ต้องลดลงเป็นครึ่งหนึ่งถูกปะ อ่า ก็จะได้ว่า เอ็ม สอง เนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า โมแลลเนาะ ก็คือเปลี่ยนแปลงไปครึ่งหนึ่งจาก ศูนย์จุดสาม แล้วเขาบอกว่าหาจุดเยือกแข็ง เพราะว่าแข็งตัวที่ลบ ห้าจุดห้า องศาเซลเซียส จุดเยือกแข็งของตัวทำละลายนี้เนี่ยเป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหา เดลต้า ที เอฟ ก่อน จะเท่ากับ เค เอฟ คูณกับ M ซึ่ง เดลต้า ที เอฟ นะคะ เป็นเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เราจะหาเนาะ เค เอฟ เท่ากับ อ่า ดูจากโจทย์ เค เอฟ คือ สอง ใช่เปล่า ก็จะได้ สอง คูณ M ศูนย์จุดหนึ่งห้า ก็จะเท่ากับ เท่ากับ ศูนย์จุดสาม เท่า เท่าเดิมนะคะ แสดงว่ามันเปลี่ยนไป ศูนย์จุดสาม องศาเซลเซียส แล้วเขาบอกว่ามันมีพอจุด จุดเยือกแข็ง สารละลายแข็งตัวที่ ห้า องศาเซลเซียส อ่ะ สมมติกลับมาดูรูปนี้ สมมติว่าอันนี้เนี่ยให้เป็นตัวทำละสารละลายก็คือตัวทำละลาย x นะคะ เขาบอกว่าสารละลายอ่ะมันลบ ห้าจุดห้า แล้วตรงเนี้ย ศูนย์จุดสาม เพราะฉะนั้นตรงจุดเยือกแข็งของตัวทำละลาย x ตอนแรกก็ต้องเป็น ลบ ห้าจุดสอง ถูกไหมคะ เป็นคำตอบเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะได้คำตอบว่าเท่ากับลบ ห้าจุดสอง หรือว่าข้อสองนั่นเอง วิธีทำข้อนี้นะคะ ก็ไม่ยากเนาะ ตอนแรกๆน้องๆก็ต้องรู้จักสมบัติ colligative ก่อนว่า ถ้าเกิดว่าเรามีตัวทำละลายอันเป็นน้ำอย่างเงี้ย พอสารละลายมันก็จะเปลี่ยนแปลงไป แต่ถ้าอันนี้เราให้เป็นตัวทำละลาย x อันนี้คือจุดเดือด จุดเยือกแข็งของมันตอนแรก เสร็จปุ๊บพอกลายเป็นสารละลายเนี่ย จุดเดือดมันก็จะเพิ่มขึ้น จุดเยือกแข็งก็จะลดลง ซึ่งความอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปมันก็มีสูตรเป็น เค บี หรือว่า เค เอฟ คูณด้วยความเข้มข้นเป็นโมลาร์ใช่ไหมคะ แล้วจากข้อนี้ตอนแรก ตอนแรกเนี่ยเขาก็ให้มาแล้วว่า เดลต้า ที บี อ่ะเป็นเท่าไหร่ ให้ เค บี มาเราหา M พอเขาบอกว่าเติม X เพิ่มเป็น สอง เท่า ถ้าเติม X X ก็คือตัวทำละลาย ถ้าตัวทำละลายเพิ่มขึ้นความเข้มข้นก็ต้องลดลง ก็หาร สอง ซะ แล้วก็หาเดลต้า ที เอฟ ออกมาเนาะ เสร็จปุ๊บพอได้เดลต้า ที เอฟ ก็เอาอันนี้เนี่ยไปลบออกจากลบ ห้าจุดห้า นะคะ หรือว่าเอาไปบวกนั่นเองเนาะ ให้มันกลับไปเป็นจุดเดือดเดิม เอ้ย จุดเยือกแข็งเดิมของมัน ก็จะได้คำตอบออกมาแล้ว อ่ะ อันนี้ก็คือคำตอบของข้อ สิบสี่ นะคะ ข้อ สิบสี่ ตอบข้อ สอง นะคะ ข้อ สิบสี่ ตอบข้อ สอง โอเคนะ